ช่วงนี้พาไปดูความคืบหน้าของคดีข่าวฟังข่าวฟังซบกันบ้างนะคะโดยผู้ช่วยผบตรแถลงการพ้นการจับกุมต่างดาวก่อเหตุฆ่าโหดฝังดินผู้ต้องหานะเห็นว่าออกหมายจับแล้วห้ารายค่ะพร้อมเร่งจับกุมสวนเทยังลบนี้และก็สั่งให้กวดขันห้ามมีแหล่งพักพิงชั่วคราวของต่างดาวก่อนส่งไปประเทศมาเลเซียอีกแล้วค่ะ จากกรณีพบศพสภาพถูกมัดมือไพร่หลังมัดเท้าด้วยเถาวัลย์ปิดปากด้วยผ้าสีแดงศีรษะถูกทุบด้วยของแข็งฝังดินบริเวณป่าด้านหลังสนามกอล์ฟหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านคลองปอมตำบลบ้านพลูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาและก็ได้จับกุมผู้ต้องหาและวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตามที่มีการเสนอข่าวไปแล้วนั่นค่ะล่าสุดค่ะและว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพลานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่สภ.ทุ่งลุงแถลงสรุปความคืบหน้าคดีนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาคเก้าชุดสืบสวนสภ.ทุ่งลุงแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐานจนรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดได้ออกหมายจับแล้วก็ติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุในคดีนี้ได้แล้วค่ะ
โดยบิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้เปิดเผยว่าคดีนี้มีชาวเมียนมามาลอบนี้เข้าเมืองรวมกันก่อเหตุทั้งหมดแปดคนด้วยกันและขณะนี้ก็มีพยานหลักฐานจนสามารถขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวนห้าคนส่วนอีกสามคนอยู่ในระหว่างการสืบสวนติดตามจับกุมและพิสูจน์ทราบตัวบุคคลและในจำนวนห้าคนที่ถูกออกหมายจับแล้วสามารถติดตามจับกุมได้แล้วสามคนด้วยกันประกอบไปด้วยนายโกมองอายุยี่สิบห้าปีนายซานเออายุสามสิบสองปีนายชิดโกโก้อายุสามสิบสี่ปีนะครับถูกแจ้งข้อหารวมกันฆ่าผู้อื่นรวมกันหลอบฝังซ่อนเร้นย้ายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายส่วนอีกสองคนที่ยังหลบหนีคือนายเมียนวินอายุสามสิบสองปีกับนายเอากูวินอายุยี่สิบเจ็ดปีและยังยึด รถกระบะได้อีกสี่คันนะครับรถเครื่องอีกสองคันที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้และใช้สำหรับขนชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองด้วยนะครับ จากการสอบปากคำผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ ก็ให้การนะครับว่าในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมก่อนก่อเหตุหนึ่งวันกลุ่มผู้ก่อเหตุพร้อมบุคคลต่างด้าวหนึ่งร้อยเก้าคนซึ่งรอบนี้เข้าเมืองมาพักในป่าตรงจุดเกิดเหตุต่อมาช่วงบ่ายของวันเดียวกันผู้ตายได้เข้ามาตรวจตรงจุดที่ซ่อนตัวอยู่พร้อมกับได้นำอาวุธปืนและอาวุธมีดมาข่มขู่เพื่อเรียกเอาเงินนะครับซึ่งชาวเมียนมาเองก็ได้รวบรวมเงินได้จำนวนหนึ่งแต่เมื่อได้เงินแล้วผู้ตายเนี่ยกลับพยายามนำตัวหญิงต่างด้าวชาวเมียนมาคนหนึ่งไปด้วยกลุ่มผู้ก่อเหตุจึงพยายามไปช่วยและเข้าไปจับผู้ตายไว้นะครับพร้อมกับได้รุมทำลายจนเสียชีวิตและก็นำศพของผู้ตายเนี่ยไปฟ้องอำพรางคดีครับ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็กล่าวค่ะว่าคดีนี้ยังไม่จบนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงต้องติดตามจับกุมผู้ต้องหาอีกสองคนที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ยังหลบหนีอยู่ รวมทั้งอีกสามคนที่อยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบตัวบุคคลเพื่อออกหมายจับต่อไปค่ะนอกจากนี้ในส่วนของขบวนการลักลอบนำพาบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนั้นนะคะขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการกวดขันจับกุมขบวนการดังกล่าวได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ผู้การ
ลองฟังเสียงเลยค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับในการที่ใช้เวลาประมาณสิบวันเองนะครับในการคลี่คลายจนกระทั่งสามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับคนร้ายที่ร่วมกันฆ่า ตัวคนไทยนะครับนะวันนี้ผมได้แบ่งมอบงานไปแล้วนะครับนะทั้งในส่วนของสืบสวนภาคสืบสวนจังหวัดแล้วก็สืบสวนตมนะฮะเพื่อจะไล่หาคนไทยนะที่เกี่ยวข้องนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเรียกว่า วันนี้เป็นข้อดีนะครับนะถือโอกาสกวาดล้างเสียทีนะครับแล้วตรงนี้ต้องไม่มีอีกแล้วนะครับที่จะให้เป็นแหล่งพักพิงแรงงานต่างด้าวเพื่อจะส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งต้องไล่ต่อไปคือต้องไล่ดูว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นหรือไม่นะครับน่าสำคัญอันนี้นะฮะ มีนักการเมืองท้องถิ่นหรือไม่นะมีเจ้าที่รัฐหรือไม่นะมีเจ้าที่ส่วนไหนหรือไม่นะครับแล้วก็มีคนไทยที่เกี่ยวข้องหรือไม่วันนี้ผมก็จะสั่งเพิ่มเติมให้ไปแจ้งข้อกล่าวหานะคนไทยที่เป็นเจ้าของบ้านนะที่เราพบแรงงานต่างด้าวเข้าไปอยู่นะในเรื่องข้อหาเรื่องให้ที่พักพิงแรงงานต่างชาตินะครับนะโดยผิดกฎหมายนะครับ
ขณะนี้ค่ะก็มีการขยายผลไปสู่การจับกุมขบวนการรวมทางเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการดังกล่าวนะคะเพื่อที่จะนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปพร้อมให้ความมั่นใจกับประชาชนในพื้นที่นะคะว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ